สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินจะพาท่านเข้าสู่แดนนะครับ แดนนรกสวรรค์นะครับ มา เอาทีมงานมาเร็วๆ เร็วๆ อย่าช้า อย่าช้า มาเร็วๆ อย่าช้า เข้าแดนกรรม แดนกรรมแห่งนรกสวรรค์พุทธกาล มา เข้ามา มา ตอนนี้จะเข้าสู่เมืองยักษ์ นี่ ไปขอพรซะก่อน ขอพร ขอโชค ขอลาภนำปู่เวสสุวรรณ
ต้นอันนี้สวยจังเนี่ย
ขอพรนำปู่เวสสุวรรณ ขอพรปู่เวสสุวรรณ อิติปิโส ภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุคโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน ยักขะ ท้าวเวสสุวรรณโน องค์ใหญ่มาก นี่ ตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นแดนของยักษ์ ต่อไปก็มา อันนี้คืออีกแดนหนึ่งของวัฒนธรรม อันนี้ก็คือ
ถ่ายรูปไปแล้วเบิ่งนะ เดี๋ยว ไปแล้วเบิ่งนะ
นะครับ แดนนี้ก็เป็นแดน เพิ่นคือบ่เขียนบอกไว้ว่าเป็นแดนนี่หยังเนี่ย ท้าวหยังเนี่ย โอ้ แดนสวรรค์ชั้นที่ 6 นี่คือปริ
ปรินิมิต
ปรินิมิต
ปรนิมมิตสวัตตี
เทวราชผู้ปกครองเทวดาชั้นนี้ชื่อ
ชั้นเทวดาเป็นไหน นี่ก็นางฟ้าเทวดาไป
ปริมิตะ
ว้า เราก็ยิ้มงามเดียว นี่ เดี๋ยว ซูมเราก่อน
นี่ แดนนี้ก็คือ นะ
พระเจ้าคือโจมโจตาเข้าไปแก่
อันนี้ก็จะเป็นอีกแดนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกแดนหนึ่งเนี่ย อันนี้กำลังเล่นนั่นมอญซ่อนผ้าเนี่ย แดนนี้กำลังเล่นมอญซ่อนผ้า นี่
อันนี้พวงมาลัยถวายเป็น
อันนี้ก็เป็นแดน แดนนี้ก็เป็นแดนของชั้นเทพชั้นพรหม มาดู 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 มาดูนะครับ สวรรค์ชั้นที่ 4 ชั้นที่ 4 ชั้นดุสิตรา ชั้นที่ 4 ชั้นดุสิตาภูมิ เป็นที่อยู่ของเทพเจ้าซึ่งมีความยินดีและมีความแช่มชื่นอยู่เป็นนิจ ที่มีท้าวสันดุสิตเทวราชเป็นผู้ปกครองนี่ อันนี้ก็ก่อพระเจดีย์ทรายนี่ ชั้นนี้
เห็นกวางบ่อ้วน
ต่อไปเราจะเข้าแดน ไป เข้าแดนนรกบัดที่นี่
เออ นั่นแหละ
เบิ่งก้อนเงินก้อนทอง
เออ มา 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 มาเบิ่งแดนนรก อันนี้บอกแอดมินไปปีนให้มันหลุดดูนี่ แอดมิน แอดมินไปปีนดูนี่ ไปปีนดู ไปปีนดูนี่
อย่าฟ้าวให้ซ้อมปีนหลาย
ไปปีนเบิ่งดูนี่ สไลเดอร์นี่
อย่าฟ้าวให้ซ้อม
นี่ อันนี้ก็คือผู้ใดถึงวาระกรรม ยมพิบาลก็สิจับ เออ นี่ มันมักด่าพ่อกับแม่ มันมักกินเหล้า เขาสิเอาเหล้ากรอกปากนี่ เขาสิเอาน้ำฮ้อนกระทะทองแดง อันนี้คือขุมนรก หม้อทองแดงนะครับ มาเบิ่งนี่ หม้อทองแดง ผู้ที่ชอบกินเหล้ากินหยังเมล่า สุราเมรัย ผิดศีลห้า นี่ เขาสิจับ เออ เบิ่งดูนี่ ตายเกเรรออยู่เนี่ย อันพวกอันนั้น ไอ้นางนั่น
คนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ เออ ด่าพ่อด่าแม่
คนลักเล่นชู้กับผัวกับเมียก็อยู่นี่หมดนี่ แดนนี่ นี่ นี่ ตอนนี้กำลังสิถามไอ้นี่เด้อเนี่ย เออ กำลังสิถามว่า มึงไปทำอะไรมาเนี่ยนะ ผมไม่ได้ทำอะไร มันก็สิปฏิเสธเด้ มันย้านตาเหลียกอยู่เนี่ย ไม่ได้ทำอะไรนะ เออ ไม่ได้ ไม่ทำอะไร ผิดศีลมณเฑียรบาลข้อ 5 แกต้องไปตกขุมนรกนะ อย่าเลยพระเจ้าค่ะ มันสิว่าได้นั่นน่ะ นี่ก็สิมีแห้งศพเหล็กศพทอง นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ อันนี้เว้ากับพ่อกับแม่บ่ดีนี่ นี่พูด
เถียงพ่อเถียงแม่เด้
เถียงพ่อเถียงแม่เนี่ย กูกูมึงมึงกับพ่อกับแม่เนี่ย เนี่ยนรกเนี่ยของคนเนี่ยพูดมุสา วาจาบ่เป็นสัตย์เนี่ย ปิ้นปอกหลอกปิ้งเนี่ย นี่ แล้วก็คีบ แล้วก็คีบลิ้นออกมาเนี่ย ผู้ใดด่าพ่อตีแม่ ผู้ใดเถียงเก่ง เถียงคำบ่ตกฟาก เขาเรียกว่าเถียงคำบ่ตกฟาก คนเว้าโกหกตอแหล สัจจะวาจาของมนุษย์ นี่คือ
นี่แหละผู้หนึ่งเนี่ย
เออ
ข้างนี่มันมาเถียงพ่อเถียงแม่
ระวังให้ดีๆ อันนี้สัจจะวาจาของมนุษย์จะเป็นแบบนี้ ต้องพูดจริงทำจริง นี่นะครับ นี่มา พุ้น มีตั้งแต่แดนนรกเลยอยู่ทางพุ้น พญายมพิบาลทั้งนั้น สิไปเปิดเบิ่งบัญชีว่าผู้ใดถึงวาระ ผู้ใดถึงวาระสิไปเปิดเบิ่งบัญชีทั้งนั้น
ถึงเวลาไปเด้อ
เออ พูดอ่ะ
บ่ถึงง่ายดอกนะเดือน
ทางพุ้นก็สิเป็นพวกไอ้ปฏิบัติธรรมทางพุ้น มา นี่มาเบิ่ง เพิ่นกำลังหล่อ เพิ่นสิหล่อนี่ล่ะ เพิ่นสิหล่อหลวงปู่นาคนี่ล่ะ เพิ่นกำลังสิหล่อหลวงพ่อนาค มาให้อาหารปลาด้านนอกมา เออ นี่ละ พวกถึงวาระกรรม พวกดื้อดึง เขาจะเอาขวานเอาหอกเอาหยังสับนี่ล่ะ พวกดื้อดึงเนี่ย เขาสิบังคับเอาขวานเอาหยังสับ นี่ละ พวกบาป พวกชอบรังแก
คันบ่เป็น
เออ
แนวอาหาร เออ แม่น
นี่
แม่น ผู้บอกแล้ว ผู้บอกแล้ว อย่ามาลืม เนี่ย ออกมานี่เห็นไหมกูแน่ ใกล้กูแน่ ตัวอย่าง
ตัวนี้ก็คือพิมพ์เพิ่นกำลังสิหล่อนี่ หล่อปู่นั่น องค์ใหญ่ๆ อยู่ทางพุ้น เออ มา มา นะครับ มาให้อาหารปลาเฮาบัดนี้ ตอนนี้เราจะเข้าไปสู่อีกหนึ่งแดน นี่ ใกล้สิสูงเทียมตาแล้ว ที่ไปเอาข้าวแตนนะที่ เอาข้าวแตนที่ไม่ใส่น้ำตาลนะ เออ มา อยากกินอะไร เดี๋ยวก็ เดี๋ยว
นี่เด็ดตำเมี่ยงนี่แถวนี้
ไหน
ตำกล้วย
ตำกล้วยสิ
เออ นั่น
เออ มา เดี๋ยวเราไป
โอ้ คักปานนี้มึงว่าเพิ่นเอามาปั่นติ
มาแล้วครับ
ไปสะพานเพิ่นละ จะลงแพ ตัวละ
ฮะ
มือได้ละลูก
ไปสะพานไป
ไปสะพานพุ่นไหม
ไปดูปลาที่มันตัวใหญ่ไหม ไปใกล้ๆ เดี๋ยวจั่งค่อยขึ้นไปกราบพระบรมอยู่ทางนั้น นี่ล่ะ องค์พระใหญ่ที่สุดในประเทศนี่ เพิ่นกำลังเฮ็ดพิมพ์อยู่นี่ เพิ่นสิสร้างนี่ มาเร็ว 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 โอ้โห สภาพน้ำก็มี นี่ละปลาตะเพียน ความพากความเพียรของคนทำให้เกิดความสำเร็จแห่งชีวิต วันนี้เราก็จะให้อาหารทั้งปลาดุก ทั้งปลาตะเพียน ทั้งปลานิล ไปไกลๆ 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 พี่ มาพี่ โอ้ โอ้ ตัวนี้บ่ต่ำกว่า 10 โล
เอานี่นะ เอา
เปิดออก เปิดออก เปิดออก
หนูก็บีหน่อย
ไม่ต้องบีหรอก เอาเกลือออกนั่นนะ เกลือไปไกล เกลือไปไกล ตัวไกล เออ น่ะ เกลือไปนั่นล่ะ เกลือไปไกล เกลือไปไกล ตัวใกล้ๆ ไม่ได้กิน
อ้าว โอ้
เออ เอา
ตัวใหญ่เลย เอา เดี๋ยว เดี๋ยว
เอา กิน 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 กิน
โอ้ เข้า
เอาเลย เอาเลย
สุดยอดเลย
เอา
เออ เอา นี่น่ะ เดี๋ยวแม่จะถ่ายสโลว์โมชั่นให้ไหม เอา อันนี้
แกะ แกะ แกะ
หนึ่ง สอง สาม ไปเลย
นั่นแหละ โน่นล่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว
เอา
ไปไกลๆ สิ เดี๋ยวมันจะมาเด่นใส่คนเนี่ย เอา พูดอะ ไป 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 ไปเร็ว พูดอะ มันเห็นอยู่ด้วยน่ะ เออ
ไปเลย
ไปเลย ไปไกลๆ เลย
โอ้ มันติดกัน
One one two เออ
หนูต้องให้มันกระจายเหมือนตา
เออ
เอาใหม่ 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 อันนี้
จับอย่างนี้ จับอย่างนี้
เออ ขี้ออก
เออ นะ ไม่ต้องขี้หรอก
สอง สาม ไปเลย
แรงๆ เออ นั่นน่ะ
เออ
เออ
อันนี้น่าได้แล้วดู
เอาถ่ายคลิปวิดีโอเห็นไหม เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
เขาต้องถอดหน้ากากไหม
ถอด ถอดลูกมันเป็นยังไง
อ่ะ
นี่
ตอนนี้
เอามาให้อาหารปลา
พระเอกดารานะครับ ดาราเพชรซ้อมจ้อ พระเอกหุ่นดาราเพชรซ้อมจ้อให้อาหารปลาพี่น้อง ดูเอา
ใจบุญครับพี่น้อง
พระเอก
หน้าตาไม่หล่อแต่ใจหล่อ 100% นะ
โอ้ นี่เอาสิ ใครจะมาต้าน
เอาสิ
เออ ได้ไปแล้ว โอเคนะครับ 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 วันนี้